ขบวนการผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทย ยื่นหนังสือสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ เรียกร้องให้มีสัดส่วนจำนวนผู้หญิงในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ด้านเครือข่ายวณิพกคนตาบอดแห่งชาติ เรียกร้องกรรมาธิการพัฒนาสังคม เดือดร้อนจากการกวาดล้างจับกุมวันที่ 29 ตุลาคม 2557 ที่รัฐสภา นายบุญเลิศคชายุทธเดช สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ด้านสื่อสารมวลชน เดินทางมารับหนังสือจากนางสาวสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูง พร้อมคณะขบวนการผู้หญิงปฏิรูปประเทศไทย ที่เรียกร้องให้มีสัดส่วนจำนวนผู้หญิงในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อผลักดันให้รัฐธรรมนูญมีความเสมอภาคระหว่างเพศ และให้เกิดความยั่งยืนระหว่างพลเมืองกลุ่มต่างๆ รวมถึงสร้างพื้นฐานปฏิรูปผู้หญิง และให้โอกาสที่จะมีการตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ จึงเสนอต่อประธานสปช.ให้มีสัดส่วนผู้หญิงครึ่งหนึ่ง เพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามหลักการคุณบุญเลิศกล่าวว่าพร้อมนำเรื่องดังกล่าวไปพิจารณา และเห็นด้วยที่จะให้ผู้หญิงมีส่วนร่วมในคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการส่งเสริมสิทธิของผู้หญิง ด้านนายถนอมศรีนาคา ประธานเครือข่ายวณิพกคนตาบอดแห่งชาติ และสมาชิกเดินทางมายื่นหนังสือเรียกร้อง คณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส หลังได้รับความเดือดร้อนจากการกวาดล้างจับกุมของเจ้าหน้าที่ทุกวัน รวมถึงข้อกฎหมายปี 2484 ที่ยังจำกัดสิทธิคนตาบอด เนื่องจากยังมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของสิทธิ
คุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของรายการ Wisdom Talk ของเราในวันนี้นะครับผมอัครพลทองทราดลพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ